สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับมังงะที่มีชื่อเรื่องว่า ได้ย้อนเวลากลับมาทั้งทีรอบนี้ขอสารภาพรักกับอาจารย์ตอนที่หนึ่งนะครับ และผลผลงานนี้นะครับ คนที่เขียนก็คือ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ แต่งโดยเคนโนจิวาดโดยมัตสึโมโตะโคมิคังนะฮะแล้วก็ออกแบบตัวละครโดยยาสุยุกินะครับ งั้นเอาเป็นว่าไม่ต้องพูดอะไรมากแล้ว ไปรับชมตอนที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ มาเริ่มต้นการใช้ชีวิตการเป็นแฟนหวานๆกับอาจารย์กันเถอะนะครับ สิบปีก่อน ผมไม่ได้สารภาพรักกับอาจารย์สอนประวัติศาสตร์โลกของโรงเรียนมัธยม ทำให้ผมนั้นเสียใจจนถึงทุกวันนี้ นี่มันไม่ใช่ความหลงไหล แต่มันเป็นความรักที่จริงจัง เออ เอออรุณสวัสดิ์ครับ จ้าอรุณสวัสดิ์เช่นกันนะคะ ซึ่งมันเป็น ความรักที่ไม่สามารถเป็นจริงได้ พอกำลังคิดถึงเรื่องนั้นในขณะที่นอนอยู่ เมื่อลืมตาตื่นขึ้นมา ผมก็กลับมาที่โรงเรียนมัธยมซะแล้ว เออเอ๋ นั่นมันไอ้เจ้าฟูจิโมโตะนี่นา ไอ้เจ้าฟูจิโมโตะที่ไม่ได้เจอกันแม้แต่ครั้งเดียว ตั้งแต่ที่เรียนจบไป น่าแปลกจริงๆ มันช่างเป็นความฝันที่เหมือนจริงอะไรแบบนี้ การที่ได้นั่งข้างๆกันในห้องเรียนแบบนี้นั้น ก็แปลว่าตอนนี้อยู่ในช่วงฤดูใบไม้ผลิปีที่สองงั้นแล้วสินะ วันที่สี่เมษายนของสิบปีก่อน เดี๋ยวนะ โทรศัพท์รุ่นฝาพับนี่มัน น่าคิดถึงชะมัด ความทรงจำตอนปีสองก็ยังอยู่เหมือนเดิม นี่เราหรือว่าจะย้อนเวลากลับมางั้นเหรอ เออ ถ้างั้นขอจบคาบเรียนของวันนี้เลยก็แล้วกันนะคะซานาดะคุงครับครับ ซานาดะคุง หลังจากนี้ช่วยมาพบฉันที่ห้องของอาจารย์ด้วยนะคะ นี่มันอาจารย์ฮิรากิที่สอนประวัติศาสตร์โลกนี่นา ว้าว น่าคิดถึงจัง เอ้ย โดนยึดโทรศัพท์ไปจนได้นะซานาดะ ขอตัวไปเดี๋ยวนะ ขอให้โชคดีนะเว้ย เออ คือว่าอาจารย์ฮิรากิ มีธุระอะไรกับผมงั้นเหรอครับ นี่ยังไม่รู้ตัวอีกงั้นเหรอ เล่นมือถือในเวลาเรียนใช่ไหม เอ้า ส่งมาเลย ได้กลิ่นแชมพูด้วยแฮะ จะว่าไปมันเป็นกลิ่นแบบนี้เองสินะ เป็นอาจารย์ฮิรากิจริงๆด้วย เป็นฮิรากิจังที่เราชอบ มีอะไรงั้นเหรอ เอาแต่ยืนมองอยู่ได้ นี่มันอาจจะมีโอกาสที่เราจะได้ตื่นจากความฝันนี้ก็เป็นได้ ตอนนี้แหละ มีแค่ตอนนี้เท่านั้น เออเออค่ะ คือว่าอาจารย์ครับ เออ อาจารย์ค่ะ คือว่าชะ ชอบครับ พูดไปแล้ว ดัดพูดไปซะแล้วค่ะ ขอโทษครับ เมื่อกี้นี้พูดว่าอะไรนะ เอ๊ะ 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 นี่ไม่ได้ยินที่เราพูดไปหรอกงั้นเหรอ กะกะกะ ก็บอกว่าอาจารย์ครับ ก็คือว่าผม งั้นงั้นงั้นเอาอีกรอบก็แล้วกัน คือไม่มีอะไรครับ หรอ ถ้างั้นค่อยมารับโทรศัพท์คืนตอนหลังเลิกเรียนก็แล้วกันนะจ๊ะ จบสิ้นแล้ว ชีวิตวัยรุ่นครั้งที่สองของเราดันจบสิ้นไปแล้ว เอ๊ะซานาดะโดนยึดโทรศัพท์แค่นี้ถึงกับช็อกไปเลยเหรอวะ ขอกินหน่อยนะฟึบ อ่า หลังเลิกเรียน ห้องพักครู ต้องทำยังไงตอนเจอหน้ากันล่ะเนี่ย ถ้าทางนั้นไม่ได้ยินแล้วก็คงไม่ต้องคิดมากก็ได้มั้ง ฮ่าย ขออนุญาตครับ โต๊ะของอาจารย์ฮิรากิจังถ้าจำไม่ผิด เอ้า นี่โทรศัพท์ เอ่อ ครับ คือครูก็ไม่ได้อยากที่จะทำแบบนี้หรอกนะ แต่ว่าเรื่องเข้มงวดก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าไม่ว่ายังไงกฎก็ต้องเป็นกฎแล้วนะ หลังจากนี้ก็ระวังด้วยก็แล้วกัน เออคือว่าอาจารย์เห็นชุดชั้นในหมดแล้วครับ เออซานาดะคุงตั้งใจฟังอยู่หรือเปล่า เอออาจารย์คือว่าเห็นชุดชั้นในหมดแล้วนะครับ เอ๊ะเอ๊ะจริงด้วยสินะ เอ๊ะจริงด้วยเนี่ยนะ ไม่รู้สึกอายตอนที่ถูกเห็นเลยหรอครับ อืม ถ้าใจพูดแล้วแล้วก็คงดีใจมากกว่าหรอมั้ง เอ๊ะ อ่ะเออคือคือมันก็ไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะ ครูหมายถึงว่าครูดีใจที่ซานาดะคุงก็เป็นเด็กนักเรียนชายม.ปลาย แบบคนทั่วๆไปต่างหากยังไงล่ะ เอออืมหมายความว่าแบบนั้นแหละ แล้วก็ไม่ใช่ว่าครูไม่อาย ตอนที่ถูกเห็นสักหน่อยนะ แต่อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกเพื่อนหรือว่าคนอื่นเด็ดขาดเลยนะ เข้าใจไหม ถ้าเกิดว่าซานาดะคุงเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับแล้วแล้วก็ ครูเองก็จะเก็บเรื่องโทรศัพท์นี้ ไว้เป็นความลับจากอาจารย์ประจำชั้นของเธอด้วยเหมือนกัน แบบนั้นมันจะดีเหรอครับ ดีแน่นอนอยู่แล้ว เป็นความลับระหว่างเราสองคน เข้าใจนะ เออเออคือว่าอาจารย์ครับ ขอดิ้นรนจนถึงท้ายที่สุดเลยก็แล้วกัน ผมขอมาคุยกับอาจารย์อีกจะได้หรือเปล่าครับ ก็คงได้แหละมั้ง คิดว่าถึงไม่มาก็คงไม่เป็นไรหรอก เอ๊ะ แล้วก็ห้องพักครูนะไม่ใช่สถานที่ที่จะมาบ่อยๆได้หรอกนะ เอ้า เสร็จธุระแล้วก็กลับได้กลับได้ เดี๋ยวอาจารย์จะต้องทำงานต่ออีกจนดึกดื่นนะ เรื่องสารภาพรักก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า ไม่ต้องมาอีกก็ได้ งั้นเหรอ เอ้ย แต่ว่าตอนที่เราจะกลับดูเหมือนว่าอาจารย์จะดูมีความสุขยังไงไม่รู้ หรือว่ามีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นกันนะ เอ๊ะ เอ๊ะ โทรศัพท์ดังงั้นเหรอ เจ้าฟูจิโมโตะเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ ฮิรากิ ฮิรากิฮารุกะจัง เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งปิดคลิปนี้ไปนะครับผมขอฝากเครดิตสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นแปลกรีนหรือว่าลงคำนะครับสามอย่างนี้ให้กับเอกิซิทคอนนะครับแล้วก็สามารถติดงานเอ้ยไม่ใช่ติดตามงานของพวกเขาได้ที่ Facebook คือเอกิซิทคอนแฟนเพจไออิโมโตซิทคอน Twitter เอกิซิทคอนแล้วก็สามารถอ่านได้ที่ เนโกโพส ดอท เน็ต นะครับเอาเป็นว่าวันนี้ผมก็ต้องของโอ๊ยจ้อยเอาเป็นว่าวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย